เอาเลยขอเสียงกันอีกสักรอบเลยแล้ว เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยไปตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั้นมองตาก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอไม่ไปไหนคงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายทั้งนั้น นี่คือที่แสนนานหากไม่มีเธอหัวใจ Whatever you wanna get to do tonight, yeah. ไม่ได้หวังอะไร ก็อย่าเพิ่งคิดไปไกลนะ baby ไม่ได้คิดจะจีบก็ทิ้งฉันกันนะ no รักที่ให้ไม่ใช่ที่ปรับชั่วคราว KangomKS never let you down ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาวันที่เราได้นั้นมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอ
ไม่ไปไหน
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายทั้งนั้น นี่คือแสนนานหากไม่มีเธอหัวใจคงเดียวดาย everything วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้นั้นมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่า
อยากลองอีกสักครั้ง
If you wanna be my baby, if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าเธอ
ไม่ไปไหน
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำลายอีกครั้ง Tonight baby. สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคนที่อยู่ที่พันทิพย์นะครับผมนะฮะ วันนี้นะฮะอยู่กับผมแกงส้มนะฮะมากับ Acer นะครับเอาในใครยังวัยรุ่นขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว นะฮะวันนี้เราอยู่กับงานนะครับ Acer Day นะครับ Game's On นะครับก็ใครที่ได้ยินเสียงผมนะฮะแวะเวียนเข้ามานะครับดูสินค้ากันได้นะครับสินค้าไอทีรับรองว่าตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนนะครับใครชอบ เล่นเกมหรือว่าใช้ทำงานนี่เข้ามาที่งานนี้นะครับรับรองว่าครบแน่นอนนะฮะอ่ะวันนี้นะครับมามอบความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับกับทุกคนนะฮะเพลงไหนร้องได้ช่วยร้องด้วยนะครับผมโอเคนะครับ โอเคงั้นจัดไปเลยมาสักเพลงมา